อ่าคุณคุณพ่อเธอกล้องคุณแม่นั่นแหละเป็นคนพูดเลย
จ้า
โซนน้องชายพี่แมนมีอะไรบ้างเออบอกไอซีดิ สวัสดีทุกคนนะครับช่องแม่บัวแล้วก็ช่องเพจด้วยนะครับผมแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบนะครับ
มาดูต้นฝรั่งฝรั่งอันนี้คือสวนของลุงเสนะคะสวนของลุงเส น้องชายของอ่าคุณน้องแมมคุณน้องแมมคนสวย
อันนี้ไงฝรั่งครับผม
มีสวน เนี่ยสวนมีฝรั่ง
ครับ
มังคุดยังไม่ออกลูกมีกล้วย
ครับ
มี
ไปเลยครับ
อ่า
โซนด้านโน้นโซนต้นมะพร้าวนะครับผม
นี่ไงกล้วยกล้วยกล้วยยังไม่สุก
นี่กล้วยครับ
จ้ากล้วย
สนุกจังเลย เอฟ ซี มีความสุข
อย่างน้อยน้องจ๊อบก็จะมาเป็นชาวสวนค่ะ
<laughs>
เป็นชาวสวน
วันนี้มาดูไว้ก่อนครับเพื่อจะได้มาทำงานเพราะว่า พี่ข้าฝากกันอยู่กับน้องชายครับผม ดูสิ พี่ก็ขับเก่งเก่ง ผมขับยังไม่คล่องเลย
ใหม่ๆแบบไม่ไหวน้องจ๊อบเนี่ยนะคะแต่อยากเป็นไง
<laughs>
เราเราต้องนี่นี่นี่อันนี้ดูดู
นี่ดูสิครับ
มะพร้าวอันนี้ผูกผูกผูกเชือกสีแดงพี่แหม่มเป็นคนจอง
ดูสิครับ
นี่มีอันนี้เขาเรียกอะไรนะมะมะกรูดอะไรนะ
ไปดูพร้อมกันจ้า มาปรูด อันนี้ภาษามอญเรียกว่าปรูดปรูดครับผม
มะกรูด
นะมอญก็ทาเหมือนกันนะนี่
มะกรูด
อันนี้ครับลูกไข่เห็นไหมครับ
โอ้ยเพิ่งเคยเห็นน้ำมะกรูดลูกใหญ่ป่านนี้นะ
เออ
มันจะมีใหญ่กว่านี้นะคะ
อันนี้ครับโซนต้นกล้วยนะครับ
ค่ะ มันงามเนาะ มันงามปุ๋ยมันเลยลูกใหญ่
เยอะมากนะครับ เอฟ ซี นี่นี่นี่
เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ
ตอนเช้านี่ยังอ้อมไม่หมดเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ไปอ้อมต่อนะครับผม เอฟ ซี อันนี้ครับผม เห็นไหมครับ โซนนี้แหละที่พี่เขาบอกว่าจะให้น้องจับเนี่ยมาอยู่ที่ตรงนี้ มาทำงาน แป๊บหนึ่ง
น้องจ๊อบก็ต้องหัด เวลาขับมันจะมีทางต้องแทรกเดี๋ยวเราเราแบนเราก็ ไม่ยาก
อันนี้ดู พี่ก็เป็นคนกราบคุณแม่บัวนั่งเหมือนคุณนายแล้วดูสิ ไปต่อ
แม่บัวยังขับไม่เป็น
ไปต่อเลยครับ อันนี้ครับผม
ให้คุณน้องแม่ขับแค่นั่งค่ะ แล้วต่อไปก็ต้องเป็นแน่
โอ้ยยังไม่หมดนะครับ เอฟ ซี กว้างมากเลยครับ อันนี้คือโซนตัวเรนโซนมะนาวมังกรูดละมังกรูดทุกอย่าง
ทั้งหมดก็ประมาณสี่สิบกว่าไร่
อันนี้กล้วยอะไรเอ่ย
นะคะฝั่งไอ้นู่นน่ะก็มะพร้าวฝั่งนู้นทั้งหมดเลย
ดูดิ นี่กล้วยหอมป่ะ
อันนี้กล้วยไข่ค่ะ
โอ้ย
กล้วยไข่ทอง กล้วยไข่สีทองเนาะ
น่ารักเหมือนกับ
ไก่สีทอง
อ่าเนี่ยหมดเลยจ้าโซนหนึ่ง
แต่ว่าเนี่ยไปดูไอ้ฟาร์มไข่เขาเลย
ไหน
ฟาร์มไข่ด้วยนะ
อันนี้ครับมะพร้าวนะครับผม อันนี้ครับ
แก่แล้วแก่แล้วอันนี้แก่แล้วตึงแล้วเดี๋ยวมาใส่
นี่ครับ โอ้ย ไม่จังเลย แม้แม่หมูจะได้เดินสวนแล้วนะนี่ มีบุญแล้วนะนี่อยู่กับนั่งเจ้าเนี่ยจะได้มาที่โซนทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> อยากนิดหน่อยครับ เอฟ ซี ครับ
ไปดูไข่ไข่ข้างใน
โอเค
เล้าไก่เหรอ
ใช่ค่ะแล้ว
ไปไปดู